สวัสดีค่ะ วันนี้พามาอัปเดตน้องเสาห้ากันนะคะ แม่แม่พี่พี่ๆจ๋า มาเด้อค่ะ มาดูมาชมก่อนได้นะคะ มาดูเสาห้ากันก่อนได้เลยนะคะ นี่นะคะ หลังจากที่เราไม่ค่อยลงคลิปนะคะ สักเท่าไหร่นะคะ แม่แม่พี่พี่ๆจ๋า วันนี้เราก็มาลงคลิปให้ได้ชมสุดหล่อของเรานะคะ สุดหล่อของเราก็ลงเล่นโคลนแล้วนะคะ แม่แม่จ๋า เล่นโคลนกันแล้ว แล้วก็พาน้องมาถูต้นไม้นะคะ พาน้องเล่นโคลนเล่นน้ำนะคะ ให้น้องบั่นทอนจิตใจนะคะ ขัดเกลานะคะ ให้น้องมีจิตใจที่ร่าเริงแจ่มใสนะคะ <laughs> ยิ้มได้ทั้งวันหรือเปล่าก็ไม่รู้ <laughs> โอ้ยนะคะ เอาแล้วนะคะ นี่นะคะ ดูนะคะ เสาห้านะคะ ก็ปีนี้รู้สึกว่าจะโตขึ้นนะคะ โตมากนะคะ งาก็นะคะ งาก็ยาวนะคะ แม่แม่พี่พี่ๆจ๋า งาน้องน่ะยาวมากเลยนะคะ นี่ดูนะคะ หลบไปหลบมานะคะ อะไรกับต้นไม้ต้นนี้หรือเปล่า เสาห้าเป็นอะไรกับต้นไม้ ฮะ เสาห้าจ๋า เสาห้าตอนไหนจะไปอาบน้ำ เสาห้าเล่นโคลนนานแล้ว เสาห้าถูตัวพอหรือยังครับ ตอนไหนจะไปอาบน้ำครับ แบบใดอีกเนาะ โอ้ เต็มเลยแม่แม่ โคลนอะเต็มหนู เชื่อไหมวันนี้น่ะ หนูเจอศึกหนักกับเสาห้าตั้งแต่เช้าเลย เมื่อเช้าน่ะ หนูว่าหนูเดินไปดูน้องนะคะ เพราะว่าเมื่อคืนน่ะ น้องมีอาการปวดท้องใช่ไหมคะ ทีนี้แบบไม่ใช่ว่าปวดแรง คือเป็นกรดในท้องเหมือนกับแก๊สเยอะอย่างนี้นะคะ ทีนี้น้องก็ปวดท้องนะคะ พอเมื่อเช้านะคะ น้องควานก็เดินไปดูอาการน้องว่าเป็นยังไงอะไรแบบนี้นะคะ ที่ไหนได้ หนูเดินไปเหมือนกับหนูเจอลูกกระสุนเลยนะแม่ๆ แบบไหนล่ะ ก็หนูเดินไปใช่ไหม หนูจะไปแบบลงคลิปอะไรแบบนี้ อัดคลิปอะไรแบบนี้ พอหนูเดินไปปุ๊บ เสาห้ารัวใส่หนูเลยอะแม่ๆ โอ้โห แบบหนูบอกว่า เอ้า เมื่อคืนยังรักกันดีเลย พอมาตอนนี้ทำไมแบบ โอ้โห หน้ามือเป็นหลังมือเลยนะ ไม่ใช่ว่า พอแบบเจอหน้า เอ้ยแม่ หนูอยากกินหญ้ากินต้นสับปะรดอะไรแบบนี้ไม่ใช่นะคะ เจอหน้านี่แม่มาแล้ว เอาแล้ว คนนี้ละ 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 <laughs> ใส่อย่างเดียวเลย รัวแบบโอ้นะคะแม่ ไม่ยั้งเลยนะคะ เมื่อเช้านะคะ เจอทรายเสกตั้งแต่เช้าเลยนะคะ วันนี้ก็มาอาบน้ำนะคะ เล่นโคลนอาบน้ำให้น้องนะคะ อาบน้ำเล่นโคลนเสร็จนะคะ วันนี้คุณหมอจะเข้ามาหาเสาห้านะคะ คุณหมอจะเข้ามาตรวจสุดหล่อนะคะ แม่ๆจ๋าวันนี้นะคะ นี่นะคะ หายท้องอืดแล้วนะคะ เมื่อคืนน้องควานกับควานอุ้ยก็นะคะ กว่าจะได้เข้านอนก็เที่ยงคืนกับตี 1 นะคะ พากันนั่งดูอาการเสา 5 ก่อนนะคะ ว่าน้องจะเป็นหนักไหมหรืออะไรแบบนี้นะคะ น้องก็นะคะ น้องควานก็ได้เอามะขาม เอาถ่าน เอาเกลือ ใส่ในกล้วย แล้วก็ภาษาบ้านเราเขาเรียกคลังหรือเปล่า ตรงนี้เราก็ไม่รู้เนาะ ใส่ให้น้องได้กินนะคะ แต่ว่า <laughs> นะคะ ใส่ให้น้องได้กิน แล้วก็บ้านเราเขาบอกว่าให้เอาเหล้าใช่ไหมคะ เอาเหล้ามาเป่า แล้วเราก็เอามาเป่า เอามาทาตรงท้องน้องนะคะ นี่นะคะ พอน้องควานเห็นน้องนะคะ ถ่ายออกมานะคะ ประมาณสามก้อน เราก็โล่งใจนะคะ ว่า โอ้ น้องไม่ได้เป็นอะไรมากนะคะ นี่ น้องก็นะคะ ทีนี้คุณหมอก็โทรมาถามอาการตอนประมาณ 4 ทุ่มกว่าๆ นะคะ โทรมาถามอาการว่าน้องช้างนะคะ อาการเป็นยังไงนะคะ ก็เลยว่าปวดท้องนะคะ เหมือนกับท้องบวมๆ หมอบอกว่าน่าจะมีแก๊สในท้องนะคะ แต่ว่าพอเมื่อเช้าตื่นมานะคะ ถ่ายเต็มหลักเลยนะคะ แล้วก็ถ่ายไม่พอนะคะ แม่ๆ จ๋า กลับมาซ่าอีกนะคะ <laughs> โอ้ นะคะ หนูไม่ได้ลงคลิปให้แม่ๆ ดูนะคะ ที่ว่าน้องนะคะ โยนกระสุนใส่หนูแบบระนาวเลยนะคะ กลับมาซ่าเหมือนเดิมนะคะ นี่นะคะ ซ่าแบบโหนะคะ แม่ๆ เคยเห็นแบบสมัยก่อนน่ะ ที่หนูไลฟ์สดแล้วน้องโยนดินใส่หนูน่ะ โยนแบบรัวๆ รัวๆ ใส่อะ ประมาณนั้นแหละนะคะ ตั้งแต่หายปวดท้องมา พอตอนเช้ามานี่แบบออกอาการเลยนะคะ สงสัยเจอหน้าหนูนะคะ เจอหน้าน้องควานไปว่า คนนี้ละ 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 ใส่อย่างเดียวเลย <laughs> กำลังบ้าพลังนะคะ เด็กกำลังหายไข้นะคะ กำลังหายไม่สบายก็ออกอาการเลย อย่าเด้อ อย่าเด้อ ลูกพี่เด้อ ปั๊มน้ำเขาได้นั่น <laughs> บ่มีเงินจ่ายให้เขาได้นั่น อย่าไปเล่นเด้อ <laughs> อ้าว นี่นะคะ กับพี่ควานอุ้ย พี่ควานอุ้ย สวัสดีครับก่อน ควานอุ้ย สวัสดีครับก่อน เอ้า ควานอุ้ยคือบ่หวัดดี หวัดดีครับนะคะ นี่นะคะ ควานอุ้ยแกเป็นคนป่านะคะ แกอยู่กับป่า อยู่กับเขานะคะ แกอยู่กับป่า อยู่กับทะเลนะคะ แม่ๆ จ๋า หน้าตาแกก็เลยเหมือนคนป่านะคะ อยู่กับพี่ อยู่กับป่านะคะ อันนี้ไม่ใช่นะคะ อยู่กับพี่ อยู่กับทะเลนะคะ <laughs> แกไปเดินทะเลทุกวันนะคะ แกก็เหมือนชาวเลเลยนะคะเนาะ ดูนะคะ แต่ดูอีกอย่างหนึ่งก็เหมือนคนป่าเนาะ แต่ก็คู่กันกับเสา 5 นะคะ บารมีเสา 5 กับควานอุ้ยคู่กันนะคะ แม่ๆ พี่ๆ จ๋า จึงได้เกิดมาเป็นพ่อลูกกันนะคะ นี่นะคะ น้องยังมีนิสัยที่ดีอยู่นะคะ แล้วก็โอเค แต่ไม่ใช่ว่าดีมากนะคะ ก็ปานกลางนะคะ เพราะว่าน้องเป็นสัตว์เนาะ ไม่สามารถพูดได้นะคะ แต่เรานะคะสามารถมองตาแล้วเราก็พอเดาความหมายได้ว่า เออ น้องยังแบบโอเคกับเรานะ ยังใจดีกับเรานะ อะไรประมาณนี้นะคะ <laughs> อาบน้ำเสร็จไปไหนขวัญอุ้ย ฮะ ขวัญอุ้ย อาบน้ำเสร็จไปไหน รอคุณหมอบ่ วันนี้ค่ะ เสาร์ 5 อาบน้ำขัดเนื้อขัดตัวรอคุณหมอ คุณหมอมาดูอาการสุดหล่อนะคะ <laughs> ไปแล้ว พอแล้วพ่อ พอแล้ว เสาร์ 5 บอกว่าพอแล้ว ไปแล้วนะคะ แม่ๆ พี่ๆ จ๋า ฝากกดแชร์ กดไลค์ กดติดตามให้กับน้องด้วยนะคะ สวัสดีจ้า